สวัสดีครับ วันนี้นะครับตนูจะมาพูดถึงอีกหนึ่งเรื่องสำคัญนะครับ สำหรับการขับรถในช่วงหน้าฝนนะครับ นั่นก็คือนะครับ เวลาที่ฝนตกหนักๆแล้วเนี่ยเราควรจะเปิดไฟฉุกเฉินหรือไม่ควรเปิดกันแน่นะครับ
การเปิดไฟฉุกเฉินขณะที่ฝนตกนั้นนะครับผมจะทำให้ผู้ขับขี่ที่ตามหลังมารวมถึงผู้ใช้รถอื่นๆเนี่ยไม่สามารถรับรู้ได้ถึงความต้องการของเราได้ว่าจริงๆแล้วเราต้องการจะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาหรือว่าเราต้องการที่จะจอดเนื่องจากไฟเลี้ยวเนี่ยนะครับที่เราเปิดเนี่ยมันจะไม่ทำงานขณะที่เราเปิดไฟฉุกเฉินอยู่นะครับแล้วก็ที่สำคัญไปกว่านั้นก็คือการเปิดไฟฉุกเฉินเนี่ยยังส่งผลไปถึงดวงตาของผู้ขับขี่ที่ตามมาเนี่ยทำให้ผ้ามัวแล้วก็เบลอได้นะครับจากการหักเหของแสงสีเหลืองจากตัวไฟเนี่ยที่ไปกระทบกับหยดน้ำนั่นเองนะครับและยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยถ้ามีรถหลายๆคันเปิดไฟฉุกเฉินพร้อมๆกันด้วยแล้วเนี่ยก็จะยิ่งทำให้การกะระยะและก็ ทำได้ยากมากยิ่งขึ้นไปด้วยนะครับสายตาก็จะยิ่งเบลอจนตาลายแล้วก็จะมองไม่ออกว่ารถคันไหนจะเลี้ยวไปทางไหนนั่นเองนะครับผม นะครับเพราะฉะนั้นนะครับเมื่อฝนตกหนักนะครับเราจะไม่เปิดไฟฉุกเฉินเป็นอันขาดนะครับสิ่งที่เราต้องทำนะครับเมื่อฝนตกหนักและทัศนวิสัยในการมองเห็นไม่ดีนะครับนั่นก็คือว่า ลำดับแรกเลยนะครับเราจะต้องเปิดไฟหน้านะครับผม หลังจากนั้นนะครับก็คือให้เราลดความเร็วของรถ ลดลงทันทีนะครับให้สามารถมองเห็นรถข้างหน้าได้อย่างชัดเจนแล้วเว้นระยะไว้อย่างปลอดภัยนะครับและอีกประการหนึ่งที่สำคัญก็คือนะครับเราไม่ควรจะเปลี่ยนเลนไปมาบ่อยๆโดยที่ไม่จำเป็นนะครับเพียงเท่านี้นะครับก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถขับรถในช่วงหน้าฝนได้อย่างปลอดภัยแล้วนั่นเองนะครับแต่ว่า จะมีอีกสิ่งหนึ่งนะครับที่จนูจะแนะนำเพิ่มนั่นก็คือว่าถ้าสมมุติว่าในกรณีที่ฝนมันตกหนักมากจนเรามองแทบจะไม่เห็นรถคันข้างหน้าเลยเนี่ย สิ่งที่จำเป็นต้องทำมากที่สุดนั่นก็คือ จอดรถในที่ที่ปลอดภัยครับผม
และเราก็จะรอจนกว่าเนี่ยฝนที่ตกหนักเนี่ยนะครับเริ่มเบาบางลงนะครับ ก็จนสามารถมองเห็นเนี่ย ทางได้อย่างชัดเจนขึ้นนะครับได้ดีขึ้นทัศนวิสัยในการขับขี่เริ่มดีขึ้น เราก็ค่อยนำรถออกมาแล้วก็เดินทางต่อนั่นเองนะครับนี่ก็จะเป็นทริคง่ายๆเลยนะครับสำหรับการใช้รถในช่วงหน้าฝนนะครับ ด้วยความปรารถนาดีจากตนูครับสวัสดีครับ